เขามาง้อมาขอคืนดี ยังไงก็พูดเอาตัวรอดก่อน มีคำพูดตัวรอดตั้งเยอะ พี่กลับไปก่อนนะเดี๋ยวขอให้น้องไต่ตองสัก3 วัน แล้วจะตามไปอยู่ด้วย เอาให้มันรอดเฉพาะหน้าก่อน เฉพาะหน้าตัวไม่รอดจะไป จะอะไรต่อไปมันจะรอดอะไรได้อีก นั้นเขาขาดอุปการะธรรม ขณะพูดขณะ ทำขณะคิด ไม่ได้ มีอุปการะธรรมเข้ามาช่วยเลย ถ้ามีสติสัมปชัญญะเข้ามาช่วยกำกับพูดทำคิด ชีวิตย่อม รอดมากกว่า ล่วงลับดับศูนย์ เดี๋ยวนี้ข่าวล่วงลับดับศูนย์ข้างหนึ่ง ติดคุกติดตารางข้างหนึ่ง มันมีบ่อยไม่รู้จะบ่อยยังไง เนี่ยมากไม่รู้จะมากยังไง คนตายเพราะขาด อุปการะธรรม มากที่สุด ขับรถประมาท เล่นโทรศัพท์เสียบหู นั่นแหละมันกำลัง สยบหรือ ปิดบังอุปการะธรรมจะมาช่วย ถ้า ไม่เล่นโทรศัพท์ไม่เสียบหู ดูเพ่งข้างหน้า ระลึกได้ว่าตรงถนนเส้นนั้นมีตัดมีเลี้ยว มีมาลงมาลาย โอ้ยังตำรวจที่ชนหมอนะ ต้องติดคุกตั้งหลายปีแล้วก็ยังต้องมาเสียค่า เขาว่าถ้าชีวิตหมอนี่แกอยู่แกจะต้องหาเงินได้เท่านั้นเท่านั้น ไอ้ตำรวจนั้นซวย ต้องเป็นหลายล้านนะ แล้วติดคุกอีก นะ แย่ อ้าวโยม ช่วงนี้นะ อาตมานั่งคิดว่า ไอ้การศึกษาที่เรียนกันไปเนี่ย มันทำไมไม่ระลึกนึกว่า บางอย่างมันก็ต้องให้เสี่ยงดู เผื่อเขาทำได้ล่ะ ตอนนี้โยมรู้เรื่องการศึกษาของประเทศไทยแล้วไหม เมื่อวานนี้แม่มา ลูกเรียน เทคโนโลยี นครราชสีมา เรียนจบ รับใบจะไปรับใบประกาศเนี่ย เชื่อไหม ต้องจ่ายอีก 26,000 ตอนนี้คนจบมายังไม่ทำงานเนี่ย
อืม
มันจะเอาเงินที่ไหนไปให้ ผลที่สุด ไอ้เด็กนี่เรียนจบแล้ว ไม่มีใบประกาศ ไปสมัครงานก็ไม่ได้
อืมอืม
ทำไมการศึกษาในว่า พัฒนา อะไรกันขึ้นมาเยอะแยะ
อืม
ก็ถามว่าโยมไม่ไปกู้กยศ.บอกไม่ทันแล้ว มัน แล้วก็กู้ไม่ได้แล้วตอนนี้
ไม่ได้ เรียนจบแล้วก็ไม่
เพราะจะเหลือเวลาอีกเนี่ย อีก2 เดือน 3 เดือนนะ แกก็เที่ยวตะเวน จากนู่นนะไล่มาเรื่อย แกบอกลูกสาวเนี่ยศรัทธาท่านมากฟัง รายการกัลยาโณโอเคตลอดเลย บอกแม่ลองไปหาท่านนี้ เผื่อจะได้ 25,000 ระลึกได้แต่ให้เราเสียเท่านั้นแหละ ไม่ได้ บอกโยมที่นี่มันไม่มีธรรมเนียมอย่างนี้ อ่ะถ้าธรรมเนียมที่นี่ก็ต้องยังไงล่ะก็ต้องมาทำงาน แล้วก็ได้เงิน ก็บอกได้ได้งั้นได้ แต่ต้องเอาเงินก่อนนะ
อ้าว
ที่จริงนะ มันน่าจะมีวิธี อ้าว ถ้าเอาเงินนี้ไปจ่ายแล้วได้ บัตรนั้นมา สำเร็จการศึกษาได้วุฒิมา จะได้ไปสมัครงานได้ ตอนนี้เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีวิธีทำกันหรือไงเนี่ยไม่ยอมให้ตกลงให้เด็กนั้น เฟงไปสมัครที่ไหนเขาขอดูวุฒิไม่มี ก็ไม่ได้งานดิแล้วเมื่อไม่ได้งานจะเอาเงินที่ไหนไปให้กับ ทางกระทรวงหรือไอสถาบันที่ตัวเองเรียน โอ้จะมานั่งคิดดูว่า ทำไม ปล่อยให้เด็กเรียนจบ แต่ไม่ให้วุฒิ ไม่ให้วุฒิแล้วเขาจะไปสมัครงานที่ไหนอะ ที่จริงมันก็น่าจะติดตามล็อกเงินเดือนที่แกไปทำที่ไหน กี่เปอร์เซ็นต์ว่าแต่ต่อเดือน เพราะเด็กก็ต้องไว้ใช้มั่ง มันน่าจะมีการให้ ได้นะ แล้วก็ไปติดต่อไม่รู้ว่าเด็กคนนี้ไปทำงานที่ไหน ถ้ายังอยู่ในประเทศไทยเนี่ย เขาบอกตอนนี้เงินกยศ.มันแย่ มันไม่จ่ายกันนะไอ้รุ่นพี่มันไม่จ่ายก็เลยทำให้รุ่นน้องไม่มีจะจ่าย ที่จะได้เรียนต่อ แหม ตอนนี้ประเทศไทยนะ มันระลึกได้อย่างเดียวที่สำเร็จประโยชน์พวกมันมากที่สุดคืออะไร ระลึกกูจะเอาเปรียบมันได้ไงจะโกงมันได้ไง ตอนนี้ระลึกบาปนี่เยอะไหม ระลึกยังไงอ่ะไม่รู้ โกงกันสะบั้นหันแหลกเลย โยม ตำรวจไม่มีสติตำรวจคิดแต่เอาสตังค์ ตอนนี้ก็เลย ยังนึกถึงโยมวันนั้นไม่หาย โยมมาพาลูกชายมา 2-3 รายแล้วนะ เขาจะไปสะกิดแม่เขาแม่อย่าพูดนะว่าผมเป็นตำรวจ ผมอายเขา มาที่นี่ไม่ให้บอกว่าเป็นตำรวจเพราะอายเขา แหมแต่มันก็น่า อามาตั้งแต่ว่าตั้งแต่ผบ.ตำรวจเนี่ย คนนี้หนักกับเพื่อนเลย ไม่ได้ออกจากราชการเกษียณอายุ ในตำแหน่ง ผบ.ดีนะถ้าไม่ปลดไม่อะไรถ้าปลดเอาก็ยิ่งแย่ใหญ่
อืม
โอ้คนเคยมาลุ่งพุ่งแรงนะ
อืม
ไอ้จู่ๆมาปุ๊บ เขาเรียกว่าอะไรนะ เรือมันตายเมื่อจอดเนี่ย
เรือล่มเมื่อจอด
เรือเครื่องยนต์นี้ ตายจนถึงฝั่งแล้ว แย่ จะลงด้วยดีๆนะ กลับมา ว่าไม่รู้นะ ยังรู้ไม่ได้ว่าเขาเอาจริงหรือว่า ต้องถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ คนที่พูดออกมานะคือพลตำรวจโท
เดินมา
ตรงนี้เขาก็นั่นน่ะ บอกว่าน่ากลัวจะมีเกี่ยวพัน จริง ถ้าจริงนะบิ๊กโจ๊กก็โจ๊กเลยตอนนี้ โจ๊กแบบเละเลย ถ้าจริงนะ แต่ ไม่รู้โบราณยังพูดไว้เยอะ ตายเพราะเมีย พังเพราะเมีย พอพม ถ้าหลังบ้านไปรับ ยังไงแกก็ต้อง พลอยโดนไปด้วย โยม เป็นเมียผู้ยิ่งใหญ่แต่สติไม่เติบโต ก็คิดอะไรโง่ๆทำอะไรโง่ๆขณะทำก็ไม่รู้สึกตัว ทำไปแล้ว มาเสียใจภายหลัง แต่ตอนนี้นะถ้าสมมตินะโยมเป็นแม่บ้านกันนะ แล้วเราทำให้ผัวพังนี่ หมดอนาคต แต่กินอิ่มนอนสุขไหม
ไม่
กินอิ่มนอนอุ่นไหม
ไม่
แย่ เพราะฉะนั้น ธรรมมีอุปการะเนี่ย เราอย่าไปคิดหาใครจะช่วยอุปการะเราได้ดีเท่ากับ สติมะโตสทาพัทธัง คนผู้มีสติย่อมเจริญทุกเมื่อ สติเตสังนิวารณังสติเหมือนทำนบกั้นกระแสบาปให้เหล่าสตรี สตรีไปดื่มเหล้า ผลาญทำลายน้ำ ไอ้น้ำผลาญสติเนี่ย ตอนนี้สังเกตนะ ผู้หญิงก็ชอบไปดื่มน้ำประทุษร้ายสติผลาญสติ ผู้อุปการะคุณควรจะดูแลให้ดีคือสติกลับดัน ไปดื่มน้ำผลาญ สติซะ ก็เลยเละเทะเลยตอนนี้ข่าว ออกมาแต่ละคนละคนนี่ คิดแล้ว ต้องบอกว่า โง่ ตัวเดียวที่ทำให้คนเนี่ย เป็นอย่างที่พุทธเจ้าตรัสกัมมานิปาปานิกโลนติโมหา คนทำบาปทำกรรมลงไปได้เนี่ย เพราะความหลงความไม่รู้ ความรู้ผิด ก็เลยทำให้ชีวิตแต่ละคน ตกอับตกต่ำ เสื่อมทรามเสื่อมเสีย จนหมดศักดิ์ศรีเชิดหน้าชูตาไม่ออกแล้ว ที่เขาว่าเดินไปไหนต้องเอาปี๊บคลุมหัวนี่มันเป็นเรื่องน่าอาภัพนะ ปี๊บเขาไว้ใส่น้ำตาลใส่น้ำปลาดันเอาไปไว้คลุมหัวนี่ เพราะ ขาดสติสัมปชัญญะ ยังไงโยม ขาดเงินมือสองมือ อย่าให้ขาดสติแล้วกัน อย่ามุ่งเอาแต่สตังค์ ฝึกฝนฝึกหัดให้มีสติบ้าง แม่ถามจริงนะไอ้คนที่ไปกู้หนี้นอกระบบ ดอกบ้าบออะไรมา2 วันนิยม ดอกมัน ไม่น่าจะเป็นไปได้อะ20 บาทต่อวันน่ะ มันจะเอาที่ไหนมา ดอก20 บาทต่อวัน ปีละเท่าไหร่ โอ้ อาตมาก็ตอน เป็นหนี้ค่าที่ดินเนี่ยก็ให้เขา2 บาทต่อเดือน ตอนนี้ใช้เกือบจะหมดแล้ว เดี๋ยวอีกไม่เกินสิ้นเดือนเนี่ย น่าจะหมดหนี้สักที แล้วก็มีสติระลึกรู้ว่าต่อจากนี้ไป อย่าซื้อที่แพงๆแต่มันแปลงนี้ถ้าไม่ซื้อมันก็ไม่มีทางเข้ามาใหม่122 ล้านใช้ปีเดียวหมดนี่ก็ถือว่า พอใช้ได้นะ ถ้าไม่งั้น เป็นหนี้ท่วมหัวเลย โอ้คนบางคนมันเป็นหนี้บ้าบอเลย ใช้3 ชาติยังไม่หมด เป็นหนี้ขนาดหนักเลย มันลืมตัวอะไรไงตอนนั้นยืมเขายืมเขา มันน่าจะรู้ตัวว่ากำลังรายได้ของเราแข็งไม่แข็ง ถ้ากำลังรายได้ไม่แข็งอย่าไปยืมเขาทำไมยอมอดตายดีกว่า เพราะมันทวงทารุณเอาไอ้นั่นมาปาไอ้นี่มาฟาดอย่างเงี้ย นอนก็ไม่ได้ดับ สู้อดอดแล้วนอนสบายดีกว่า ดีกว่า
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน
อิ่มแล้วนอนสะดุ้ง ไอ้นั่นปังไอ้นั่นปุ้ง
อุ้ยแม่ ตั้งขึ้น
แย่ ตอนนี้นะ ไอ้เพื่อนบ้านที่มันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยดูข่าวแล้ว มันอยู่กันแบบไม่มีสติเลย ทั้งๆที่บ้านใหญ่ๆหลังมีหลายสตังค์ อยู่ๆก็ดันยิงปืน 5-6 นัด อยู่ๆก็บืดเครื่อง รถสตาร์ทดังบีบแก๊สลั่น ไอ้คนหนึ่งตอนนี้มันมีเยอะแล้วนะ แต่ว่าตำรวจทำไมไม่จัดการก็เขาก็ไม่รู้ มีคนทนไม่ไหวย้ายบ้านหนี ตกลงว่าคนดีต้องหนีคนเลว เหมือนคนโบราณว่า ต่อไปเนี่ย คนบ้าใบ้ สารเลว จะอยู่เมือง ขับไล่คนดีหนีเข้าป่า ถ้าให้คนเลวมีอำนาจ แล้วคนเลวก็ อันธพาล อันธพาลครองเมืองเมื่อก่อนนี้ สลิดจัดการได้ เดี๋ยวนี้วัยรุ่นอันธพาลเยอะไม่มีใครเด็ดขาด มันก็ก่อทุกวัน ทำทุกวัน ยกพวกตีท้ายซอยหัวซอยกลางซอย มันไม่มีสติอะไรเลยนะ อยู่ๆก็ไปยิง ไม่รู้จักกันด้วยนะ เห็นข่าวมันชอบบอกว่าเงี้ย ผม ไม่รู้ เผลอไปได้ยังไง ไอ้เด็กๆอ่ะมันจะสัมภาษณ์ตอนถูกจับแล้ว ผมเผลอไป คะนองไป ถ้าเป็นสมัยพวก จอมพลสฤษดิ์จะใช้ทหารเอาผ้าขาวม้าพันไม้คมแฝกแล้วไล่ทุบ ไอ้เด็กที่ไปเกาะราวสะพานไปยืนไปเฮ่เฮ่นี่ ตุบตับตุบตับวิ่งกลับบ้านเงียบ บนถนนหนทาง ไม่มีอันธพาลครองเมือง เดี๋ยวนี้ พ่อแม่ก็แย่ไปด้วย ลูกไปทำผิด 3-4 ทีแม่ก็โดน พ่อก็โดนด้วย ต้องไปประกันต้องไปเสียเวลา อุปการะนี้ไม่มีในโลก หลวงพ่อพุทธทาสว่า แน่นอน โลกาภินาศ โลกาภินาศแน่ๆ เอ้า ยังไงโยม อย่าลืมยันนะ ยันเตือนสติอ่ะ ตอนนี้ได้รับฉายาว่ายันอุตุนิยมวิทยา คอยแจ้งข่าว พายุเข้า ฝนตก แจ้งมานะ โลภโกรธหลงกำลังจะปล้นเรานะ วันนี้มีคนเด็กหนุ่มโยม เป็นทหารอะไรนะโยม เป็นทหารอะไรคน
ทหารบกครับ
นี่คนเสื้อเหลืองเนี่ยโยม ซื้อ1,000 ใบฮะ จะไปแจกเพื่อน แจกญาติ น่ากลัวนะโยม ซื้อ200 ใบเหอะ ซื้อ1,000 บาท แจกคนนู้นคนนี้ เนี่ยโยมใครจะเอาไปแจกนะคิดเท่าทุนแต่นั้นนะ ใบละ5 บาท จริงๆมัน5 บาท10 สตางค์มั้ง แต่อยากให้มันมีทั่วแผ่นดิน สมัยนั้นมันก็ของแพงทั้งแผ่นดิน ยันพระพยอมมีทั้งแผ่นดินสักทีแต่นะ โจรผู้ร้ายอะไรมันจะได้ลดนักโทษเรือนจำจะได้เบา นี่แต่ออกเป็นหมื่นนะ 20,000 30,000 แล้วนะเร็วเหมือนกันนะแป๊บเดียวเนี่ยพยันนี้ออกไปเป็นหมื่นๆแล้ว โยม ประเดี๋ยวถ้า พิมพ์ 3-4 หมื่นเนี่ย ถ้าหมด น่ากลัวจะต้องบอกบุญสักนิดนึง ใบละ5 บาทใครจะเป็นเจ้าภาพกี่ใบ จะได้แจกกันทั่วๆไป บางคนไม่มีตังค์อยากได้เอาไป นี่ก็แจกเยอะนะไอ้พวกอะไรมาอบรม แจกแล้วแต่ให้ให้ก็เอาไม่ให้ก็ โยม บางคนไปพิมพ์หนังสืออะไรก็ไม่รู้ ลึกลับซับซ้อน ชินบัญชรอะไรต่ออะไร พิมพ์กันจังเลยนะหนังสือพวกนั้นน่ะ แต่ประโยชน์ไม่ได้มากเท่าไหร่หรอก คาถาไม่ใช่ของพุทธเจ้าของสมเด็จโต ชินบัญชร ต่อไปลองมาพิมพ์ นะ เดี๋ยวใครลองไปเอามาหน่อยที่ มีใครไปเอาหน่อย ยังไงยังไงอยากจะ ให้รับ ปึ้งเลย ทั้งแผ่นดินนี้ อาตมาขอ5 ล้านใบ สัก5 ล้านใบคน70 ล้านคน มีสัก5 ล้านใบ ในครอบครัวไปแปะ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 ติด มีคนขำอยู่คนหนึ่งมาเอาอย่างแผ่นใหญ่เลยนะ บอกเอา4 ใบผมจะติดทั้ง4 ทิศทั้งบ้านเลย มันจะได้ยันทุกด้าน <laughs> คิดอะไรกันแปลกๆดีก็ ถ้า มันยันเนี่ยจริงๆนะโดยเฉพาะแผ่นยันเนี่ยแผ่นใหญ่เนี่ยเราเรียกว่าตรีรัตนพุทธบาทา ยันเหยียบนรก ไม่ให้โลภโกรธหลงลุกเป็นไฟ เผาบ้านเผาเมือง เอาละโยม ก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคน จงนึกถึง ธรรมมีอุปการะมากคือสติสัมปชัญญะ ให้มากกว่าคิดแต่จะเอาแต่สตังค์ คิดเสมอเท่ากันแบ่งอารมณ์ส่วนหนึ่งคิดถึงสตังค์ อีกส่วนหนึ่งต้องคิดถึงสติ จะได้ใช้สตังค์อย่างมีสติต่อไป เป็นอุปการะธรรม ทำให้คนอยู่รอดปลอดภัยด้วยกันทุกท่านทุกคน เทอญ อ้าว นั่งเหยียดตัวตรง ดึงลมหายใจเข้าลึกๆปล่อยลมหายใจออกยาวๆ มาเจริญสติ เจริญธรรมที่เป็นอุปการะธรรม อุปการะชีวิต ให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่รอดปลอดภัย มันเอาสติผูกจิตติดอยู่กับลมหายใจไว้บ่อยๆ อย่างที่เคยบอกว่า อยู่กับคนเนี่ย เดี๋ยวก็รักเขาบ้าง เดี๋ยวก็ชังเขาบ้าง แต่ถ้าอยู่กับลมหายใจเนี่ย ไม่มีใครโง่เกลียดลมหายใจตัวเอง แล้วก็ไม่มีใครโง่หลงรักลมหายใจตัวเองแบบหัวปักหัวปั๊ม เพราะนั้นเขาบอกว่าให้อยู่กับสติอยู่กับลมหายใจเนี่ย วิเศษที่สุดเลย เป็นการสร้างอุปการะธรรม ให้คอยอุปการะเราให้อยู่รอดปลอดภัย เอาละ เดี๋ยวใครช่วยหยิบหน่อยดิ เอาละเอาละแผ่เมตตา
ขออนุญาตกล่าวนำแผ่เมตตาเจ้าค่ะ สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ อัพยาปัชชา อนีคาโหนตุ สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอกราบขอบพระคุณพระธรรม ที่มีอยู่ในหลวงพ่อเจ้าค่ะ น้อมใจกราบพร้อมๆกันนะเจ้าค่ะ อัญชลีวันทาอภิวาท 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 อัญชลีวันทาอัญชลี
โยม ขอร้องขอแรง ให้โยมช่วยเป็นพลังขับเคลื่อน คือทำยังไงถ้าโยมที่มาวัดแล้ว สามารถอธิบาย ปากต่อปากปากต่อปากไปถ้าอธิบายให้มันชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นอามาเชื่อว่าความใฝ่ใจความสนใจ ที่จะเอาพยันไปป้องกันให้ชีวิตตัวเองปลอดภัย เพราะตอนนี้มีคนพูดดีชอบคำบรรยายของเขาว่า นี่มันเป็นเหมือน อุกรมอุตุนิยมวิทยาต้องคอยแจ้งข่าวพายุเข้าทางไหนฝนจะตกที่ไหน ถ้าไม่มีกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยฟ้าพายุมาน้ำท่วมพัง ตอนนี้เราลองมาเปลี่ยนเป็นเทียบเคียงอย่างนี้นะ ถ้าโยมได้ไปแล้วโยมเอาไปช่วยอธิบาย ยันกันโจรชะกันสามก๊กเนี่ย ยันไม่มีตอเต่ากะลันคือยันหงายเลยเนี่ย ถ้าโยมเอาไปบอกว่า ยันโจรสามก๊กคือโลภโกรธหลงเนี่ยนะ ส่วนศีลสมาธิปัญญาเป็นศาสตราสามอัน เรื่องนี้เป็นความต้นคิดมาจากหลวงพ่อพุทธทาส ท่านต้องการให้นามธรรม ที่มันไม่ค่อยจะมีความ อะไรสะกิดใจคนเท่าไหร่เช่นอกุศลมูล โลภโกรธหลงนี่เป็นอกุศลมูล ส่วนไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญา ให้มาเป็นศาสตราสามอันซะ ไม่งั้นจะบอกว่า ไตรสิกขา คนฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ถ้าบอกว่ามันเป็น ยันเนี่ยมันจะกันเนี่ยนะ มันจะยันโจรสามก๊กได้มันเป็นศาสตราแล้ว มีสามอันเนี่ย ถ้าช่วยอธิบายได้กันคล่องๆ เฉพาะคนวัดถ้าเขาถามเนี่ยตรงนี้อะไรนี่อะไรนี่อะไรตอบไม่ได้ ยันนี่ก็หลับ ทำไงให้ยันตื่น ถ้าใครบรรยายไม่ได้มาฟังสองเที่ยวก็ยังจำไม่ได้อีก ก็ กี่เที่ยวกี่เที่ยวก็จะพยายามพูดไม่กลัวโยมเบื่อ เพื่อจะได้แตกฉานเรื่องการไปอธิบาย บางคนอธิบายแตกฉานดีก็มาเล่าให้อาตมาฟังโอ้เข้าใจดีอยากได้ ก็เป็นประโยชน์มากขึ้น พยายามอธิบายว่า ยันเนี่ย เราทางพระไม่เสกพระช่วยปลุกโยมต้องไปเสกเอง ว่าโยมกลัวโจรสามก๊กปล้นไหมเพราะมันไม่ได้ปล้นเอาเงินเอาทองที่ตรงนี้สำคัญ มันปล้นเอามนุษย์สมบัติ ทานศีลภาวนาเราเคยมี พอโลภโกรธหลงขึ้นมา หายเลย จนมีคำถามว่าความเป็นมนุษย์ยังหลงเหลืออยู่ไหม ความเป็นคนยังเหลืออยู่ไหม เพราะโดนไอ้สามก๊กปล้น เพราะนั้นเราเช้าเรามา แบะไว้เช้าขึ้นมา สามก๊กจะปล้นเราไหมเนี่ยออกจากบ้านไปเนี่ย มันไม่ได้ปล้นเอาเงินเอาทอง มนุษย์สมบัติคุณสมบัติความเป็นมนุษย์น่ะ ถ้าโลภโกรธหลงมานะไปหมดเลย เนี่ยยังไงช่วยกันนะ ใครยังไม่ได้วันนี้แจกฟรี มาเอาตรงนี้ได้เลยแจกฟรี และถ้าใครเกิดอยากจะเอาไปแจกก็มาเอา ช่วยทุนพิมพ์ไป เอาหยิบเดี๋ยวหยิบให้ เอาแจกได้เลย ให้ไป20ให้ไปเลย10 20แล้วโยมวันนี้บังเอิญ เขาเอาข้าวโพดฝักใหญ่เลยเนื้อเยอะ มาให้โยมนี่โยมหยิบไปเลย ใครที่ทำบุญแล้วหยิบข้าวโพดด้วย
เรายัง